สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นำผู้ชมทุกท่านมายังสนาม เจ็ดสิบสอง พรรษามีนบุรี มาชมฟุตบอล VIP League เจ็ดสิบสอง พรรษา มีนบุรีครั้งที่หนึ่งนะครับ พบกันระหว่างอั่งเปา FC เจอ VIP ยังสตาร์
ตาหลุดไปทาง ซ้ายนะครับ ยิง เรียบร้อยนะครับลูกนี้เข้าสามเหลี่ยมเลยนะครับ จากการยิงของ หมายเลขสิบสองนะครับ ยังสตาร์ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเอาหลุดไปทางด้านกราบซ้ายนะครับตอนนี้อยู่ที่หมายเลขยี่สิบเอ็ด โยนเข้าไปตรงกลางมงนะครับเรียบร้อยลูกนี้เข้าประตูอย่างสวยงามนะครับมงเช็ดบางๆจากการมงของหมายเลข เก้านะครับ
อั่งเปา FC ตามตีเสมอยังสตาร์เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ จากการยิงของหมายเลขเก้า
มาดูฟรีคิกของทีมอั่งเปานะครับระยะไกลลูกนี้ ปั่นด้วยขวาเต็มที่ ปัดได้นะครับเป็นเซฟของประตูสวยงามมาก
อั่งเปา FC หลุดไปทางด้านกลับฝานะครับ หลุดไปทางด้านกลับฝาโยนเข้ามาหน้าประตู พุ่งมงลูกนี้ตรงตาข่ายเลยนะครับประตูตัดสินใจช้านิดเดียว
เรียบร้อยนะครับลูกนี้ประตู
ยังสตาร์โดนนำไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ จากการยิงประตูของหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ บอลโยนมาทางกลับฝาวิ่งเข้ามามงเข้าไปอีกแล้วนะครับลูกนี้ขึ้นนำเป็นสามประตูต่อหนึ่ง
เรียบร้อยนะครับลูกนี้มงเข้าไปอีกแล้ว จากผู้เล่นหมายเลขเก้านะครับ
จากการมงของหมายเลขเก้านะครับอั่งเปา FC ขึ้นนำยังสตาร์เป็นสามประตูต่อหนึ่ง
เรียบร้อยลูกนี้มงเข้าอย่างสวยงามนะครับ ยังสตาร์ตีตื้นขึ้นมาสองประตูต่อสามนะครับ มาดูฟรีคิกของยังสตาร์หมายเลขสองยืนอยู่ที่บอลนะครับ กรรมการเป่าแล้วนะครับ ปั่นเข้าไป ปัดได้นะครับตอนนี้ยังไม่ โอ้โหซ้ำชนคานนะครับลูกนี้น่าเสียดายมากเลย ล้ำหน้านะครับลูกนี้ เรียบร้อย น้อง อั่งเปา FC ยิงขึ้นนำไปเป็นสี่ประตูต่อสอง จากผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยังสตาร์ FC ตีตื้นขึ้นมาเป็นสามประตูต่อสี่นะครับ จบเกมการแข่งขัน อั่งเปา FC ชนะทีมยังสตาร์ไปสี่ประตูต่อสามนะครับ
หนึ่งสองสามเฮ้เฮ้หนึ่งสองสามเฮ้ เกมเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ลุ้นกันน่าดูเลยตัวเกร็งเลย ครับเยี่ยมครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ลุ้นกันตัวเกร็งเลย เยี่ยมครับ